สวัสดีครับผมแฟรงค์ปราณบุรีนะครับวันนี้ก็จะมาให้ดูนะครับเหรียญหน้าซ้อนนะครับของหลวงพ่อแดงนะครับระหว่างเหรียญโบสถ์ลั่นกับเหรียญแจกโบราณนะครับวันนี้ก็ได้ไปเช่าเป็นเหรียญแจกโบราณนะครับจัดสร้างในปี 2513นะครับแล้วก็เมื่อวานก็ได้ไปเช่าเป็นเหรียญโบสถ์ลั่นนะครับเหรียญนี้จัดสร้างในปี 2512นะครับเหรียญขวาเนี่ยจะจัดสร้างก่อนนะครับจัดสร้างก่อนเหรียญซ้ายเนี่ย1ปีนะจุดแตกต่างกันเบื้องต้นเลยนะครับเห็นก้อนเมฆตรงนี้ไหมครับอันนี้คือจุดแรกนะครับเห็นไหมครับว่าอันนี้จะมีก้อนเมฆ1จุดอันนี้จะไม่มีนะครับเห็นไหมครับแล้วก็ตรงบริเวณหอหีบนะครับเห็นไหมครับว่าจะมีเส้นน้ำตกนะครับเห็นไหมครับเป็นเหมือนเส้นลากลงมาจากหอหีบนะครับเห็นไหมครับกรณีเป็นเหรียญโบสถ์ลั่นเนี่ยจะมีพวกเส้นพวกนี้วิ่งอยู่นะครับเห็นไหมแต่ถ้าเป็นเหรียญจากโบราณเนี่ย ตรงนี้เนี่ยจะไม่มีเส้นน้ำตกนะครับเหรียญนี้เนี่ยจริงๆไม่มีนะครับก็แต่คราบตะการมันบังอยู่นะผมพอดีผมไม่ได้เช็ดออกนะครับแล้วก็ไปดูด้านหลังกันนะครับกรณีถ้าเป็นเหรียญโบสถ์ลั่นนะครับสังเกตไหมครับว่าตรงนี้เนี่ยจะมีติ่งยื่นออกมานะครับเขาเรียกว่าบล็อกไม้กอล์ฟนะครับตรงนี้จะมีติ่งยื่นออกมานะครับแล้วก็ตามที่ผมวงนี่ครับเห็นไหมครับ จะเป็นเหมือนไม้กอล์ฟนะครับอันนี้เหรียญขวานี่จะเป็นเหรียญโบสถ์ลั่นนะครับ แล้วมาดูเหรียญซ้ายครับเหรียญซ้ายนี่จะเรียบไม่มีอะไรนะครับ จะไม่มีเส้นแตกจากตัวยันมานะครับแล้วก็รูเจาะทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยจะต่างกรณีเป็นเหรียญโบสถ์ลั่นนะครับรูเจาะนะครับจะปิ้นเป็นธรรมชาติโดยปกตินะครับจะค่อนข้างปิ้นเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับรูเจาะ แต่กรณีถ้าเป็นเหรียญจากโบราณนะครับเห็นไหมครับสังเกตรูเจาะนะครับจะมีการกว้านของเหรียญนะครับเห็นไหมครับ กรณีเป็นเหรียญจากโบราณจะมีการกว้านนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญโบราณรูเจาะจะปิ้นเป็นธรรมชาติปกตินะครับเห็นไหมครับเบื้องต้นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ให้ดูนะครับก็จะเป็นตัวเลข7ตัวนี้นะครับกรณีเป็นเหรียญโบสถ์ลั่นนะครับจะเป็นตัวนี้เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญจากโบราณนะครับ หางเลข7ตัวนี้จะงอนิดนึงนะครับแต่พอดีอันนี้คราบสนิมมันบังนะครับผมอาจจะไม่ได้ทำความสะอาดเอาออกนะครับอันนี้ก็เป็นหลักการพิจารณาเบื้องต้นนะครับ แยกระหว่างเหรียญแจกโบราณครับและเหรียญโบสถ์ลั่นปี 2512 นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่มีพระเครื่องของหลวงพ่อแดงนะครับหรือว่าพระเครื่องอื่นๆนะครับยอดนิยมก็ ลองส่งหาผมได้นะครับยินดีรับเช่านะครับทุกรุ่นทุกสภาพนะครับผม ส่งตามเบอร์แล้วก็ไลน์ข้างต้นได้เลยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ